บุคคลผู้ใดกระหายและแสนเหน็ดเหนื่อย จะเจอกับความทุกข์ใจ
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่สิบข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา และเรารู้จักแกะเหล่านั้น และแกะนั้นตามเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบสามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ยามที่เจ้าได้ยินเสียงนกร้องพูดคุยกัน จงระลึกถึงเสียงของเรา ที่ร้องเรียกเจ้าด้วยความรัก ลูกเอ๋ย เราตรัสกับเจ้าอยู่เสมอผ่านทาง สิ่งที่เจ้าได้เห็น และได้ยิน เราตรัส กับเจ้าผ่านทางความคิด สิ่งที่เจ้าประทับใจ และผ่านทางพระคำของเรา เราสามารถตรัสกับเจ้าได้ทุกรูปแบบ อย่างไร้ข้อจำกัด หน้าที่ของเราคือการเอาใจใส่ ฟังในสิ่งที่เรากำลังตรัสกับเจ้า ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม เมื่อเจ้าเริ่มต้นแสวงหาเรา ในแต่ละวัน เจ้าก็จะพบว่า โลกนี้มีชีวิตชีวาภายใต้การสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย ไม่เพียงแต่เจ้าจะสามารถพบเราได้ผ่านทางความสวยงาม ของสิ่งทรงสร้างเท่านั้น แต่เจ้าสามารถพบเราได้แม้ในความทุกข์และในใบหน้าที่เศร้าหมองด้วย เราสามารถทำให้ความทุกข์ ระทมที่สุดกลายเป็นเหตุการณ์ที่ร่วมกันก่อผลดีแก่เจ้าได้ จงแสวงหาเรา และถ้อยคำของเราในวันนี้ เจ้าจะแสวงหาเรา และพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
รักที่ทรงมีให้สุขเต็มหัวใจไม่มีวันหาย เข้ามาเติมเต็มในชีวิต รักพระองค์สถิต ให้ ชีวิตมีกำลังใหม่ อ้อมแขนพระองค์ สุขเต็มหัวใจไม่มีวันหายโปรดเทรักเข้ามา ในชีวิต